สั่งอีหยังมา อันนี้อีหยังเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้
ผมก็เสื้อกระเซิง
อย่าดูผมนี่
หลายบ่เนี่ย
รู้ไหม
อะไรบ้างเนี่ย
อันนี้ปลาทอง เราสั่งมาห้า ไหนอ่ะ สั่งมาห้าทำไมเห็นสาม อ้าวหายไปไหน สั่งมาห้าทำไมเห็นสามวะ โอ้โห ที่สั่งมาหาก็ได้สาม
นี่ในสาม ป้า
เออ
เบิ่งแน่นี่เบิ่ง มันก็มีแต่แพ็คแบบอันนี้น้อยๆ
อันนี้สี่มันต้องเห็นสี่สิทำไมมันเห็นสาม
มาไม่ครบหรือเปล่าเขาเอาอันอื่นมาให้หรือเปล่า
แล้วนี่ไงเดี๋ยว
ครบบ่ แล้วอันนี้เนี่ยครบบ่
หก
เอาอันครบบ่
หก เออเอาน้อยๆนี่แหละพี่น้องเยอะแบ่งกันคนละอันสองอัน
อืม
นี่แม่ต้องหมักฝากนี่เอาให้แม่ตัวเล็ก
อืม โอเค
ใส่ลังโฟมได้ไหม
ใส่ได้ ใส่ลังอันนี้ก็ได้เพราะว่ามันก็บ่ได้เสียหยังเดะ
เดี๋ยวจะได้เอาของที่บ้านมาอีกโฟมไปด้วย
ใส่
กลับมือใดอย่าลืมเอิ้นเด้อ เอ้ยจักบาทนี่
ไปซื้อมาต้มมือกี่390อันนี้ต่างหากอันนี้150
มันได้จักห่อ เป็นจะสั่งสูเบิดหนีบ่นี่300
เบิดนี้500กว่าบาทนะ
เป็นจะสั่งที่ฝาก
มันฝากผู้เฒ่าอยู่บ้าน พอแล้วเนาะ
ยังว่าจะบ่